สวัสดีค่ะ ดีมทิติพรขันตะค่ะ จากเพจที่ดินราคาถูกราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ วันนี้นะคะดีมจะพาเที่ยวชมที่ดิน 100 ตารางวาค่ะ ติดถนนสายหลักเลยค่ะ หมายเลข 4022 นะคะ หน้ากว้างติดถนนอยู่ที่ 20 เมตรค่ะ ความลึกของที่ดินอยู่ที่ 20 เมตรเช่นกันนะคะ ที่ดินทรงสี่เหลี่ยมสวยเลยค่ะ อยู่ตำบลหนองกวาง อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีนะคะ เหมาะที่จะทำร้านค้าร้านอาหารนะคะ หรือว่าสร้างบ้านติดถนน หรือว่าจะเป็นตึกแถวก็ได้นะคะ หรือว่าท่านใดที่มองหาที่ดินติดถนนสายหลักเพื่อจะซื้อเก็บก็ได้นะคะ ที่ดินเราหลักเขตครบทุกจุดเลยค่ะ เริ่มต้นที่ด้านหน้าเลยนะคะ หลักเขตแล้วก็ฝังเสาปูนไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ที่ดินเราทรงสี่เหลี่ยมสวยเลยค่ะ ถมที่ไว้เสมอถนนเรียบร้อยแล้วนะคะ บริเวณรอบๆก็ต้นไม้เยอะค่ะ ร่มรื่น ด้านหลังของที่ดินเราก็มองเห็นวิวเขาด้วยนะคะ ต้นมะขามต้นนี้ค่ะก็อยู่ในที่ดินเราค่ะ เป็นร่มเงาให้กับเราได้นะคะ แล้วก็เก็บผลทานได้เลยค่ะ ด้านหลังนะคะก็มีหลักหมุดที่ฝังเสาตรงนี้ค่ะ ไว้อีกหนึ่งหมุดนะคะ ที่ดินเราเนื้อที่ 100 ตารางวาถมเต็มพื้นที่ทั้งหมดเลยค่ะ บริเวณรอบๆก็มีเพื่อนบ้านนะคะ จากสี่แยกวัดหนองยายบัวค่ะ มายังที่ดินเราเพียง 700 เมตรเท่านั้น ตลอดเส้นทางมายังที่ดินเราก็มีไฟทางส่องสว่างนะคะ เป็นที่ดินอยู่ในแหล่งชุมชน มีรถผ่านไปมาตลอดทั้งวันเลยค่ะ หาของทานได้สะดวกเดินทางก็สะดวกสบายนะคะ ด้านข้างเราด้านซ้ายมือนะคะ ก็ติดกับเพื่อนบ้าน ที่ดินเราด้านหน้าติดถนน สายหลักหมายเลข 4022 หันหน้าไปทางทิศตะวันออกค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นหลักหมุดอีกจุดหนึ่งของด้านหน้าเรานะคะ ด้านข้างตรงนี้ก็คือต้นพยุงค่ะ ที่อยู่ด้านข้างที่ดินเราแล้วก็มีต้นมะยมนะคะ ไว้เก็บทานผลได้เลย แล้วก็เป็นร่มเงา เอาหาโต๊ะมานั่งมาพักผ่อนได้เลยค่ะ ท่านใดที่มองหาที่ดินเพื่อทำการค้าขายหรือว่าจะสร้างบ้านพักต่างอากาศที่ติดถนนสายหลักเดินทางสะดวก บรรยากาศดีลมพัดเย็นสบาย ไม่มีฟาร์มไม่มีโรงงานอยู่ในแหล่งชุมชน นัดชมได้ทุกวันเลยค่ะ บริเวณรอบๆนี่ก็ต้นไม้เยอะนะคะ เพื่อนบ้านก็ชอบปลูกต้นไม้กัน ด้านข้างก็เป็นเพื่อนบ้านเรานะคะ มีปลูกต้นไม้ทำสวนแล้วก็เป็นบ้านของเขา แล้วก็มีไร่มันอยู่ด้านหลังของที่ดินของเพื่อนบ้านนะคะ ส่วนตรงนี้ค่ะคือหลักเขตด้านหลังที่ดินเรา นี่ค่ะ หลักเขตทั้ง 4 จุดคือครบทุกจุดเลยนะคะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ หรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวันเลยนะคะ 0870060727 ค่ะ หรือ ID Line ดีมขันตะนะคะ หรือในเพจที่ดินราคาถูกราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ ภายในที่ดิน1งานนะคะ ก็มีต้นไม้อยู่ในที่ดิน หลายต้นเลยค่ะ ต้นก็พอเป็นร่มเงาให้เรานั่งเล่นได้เลยนะคะ นี่ค่ะ คือด้านหน้าของที่ดินเรานะคะ แล้วก็มีรัศมีถนน เราถ้าสมมุติว่าเราทำร้านค้าร้านอาหารนะคะ รัศมีถนนเราก็สามารถจอดรถได้ด้วยค่ะ จากกรุงเทพนะคะ เริ่มต้นที่สายใต้ใหม่ มายังที่ดินเราอยู่ที่ 94 กิโลเมตรค่ะ จากโพธารามนะคะ มายังที่ดินเราอยู่ที่ 25 กิโลเมตร จากตัวเมืองราชบุรีนะคะ มายังที่ดินเราอยู่ที่ 35 กิโลเมตร ด้านหน้าเราติดถนนสายหลัก ถ้าเราเลี้ยวไปทางขวานะคะ ของที่ดินเราก็จะไปเจอกับอบต.หนองกวางค่ะ ถ้าเราเลี้ยวมาทางซ้ายทางด้านนี้นะคะ เราก็จะไปเจอสี่แยกไฟแดงวัดหนองยายบัวค่ะ มีตลาดนัดร้านค้าร้านอาหารนะคะ ให้เราซื้อของทานได้สะดวกสบายเลยค่ะ ด้านหน้าก็มีไฟทางส่องสว่างนะคะ หน้ากว้างอยู่ที่ 20 เมตร ความลึกของที่ดินอยู่ที่ 20 เมตร ที่ดินเราเสมอถนนทรงสี่เหลี่ยมสวยเลยค่ะ ไม่ต้องปรับต้องถมทำอะไรแล้วคะ พร้อมปลูกบ้านได้เลยค่ะ ลมพัดเย็นสบายตลอดทั้งวันเลยนะคะ นี่ค่ะคือถนนสายหลักหมายเลข 4022 นะคะ ดิมทวนอีกครั้งค่ะ ที่ดิน 100 ตารางวา อยู่ตำบลหนองกวาง อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีค่ะ ราคาขายยกแปลงเลยนะคะ พร้อมค่าใช้จ่ายในการโอนเลยค่ะ 590,000 บาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดที่มองหาที่ดินติดถนนสายหลักนะคะ เพื่อทำร้านค้าร้านอาหารปลูกบ้านนะคะ ราคาที่ดินจับต้องได้ ลองนัดชมที่ดินได้ทุกวันเลยค่ะ ด้านหลังมีวิวภูเขาด้วยนะคะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวันเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิมพาเที่ยวชมที่ดินเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ